สวัสดีพี่ๆน้องๆนะคะ FC ลูกค้าทุกคนค่ะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่อู่หรรษาค่ะวันนี้นะคะเรามีรถมาฝากอีกแล้วค่ะลงมาใหม่ถึงอู่เรียบร้อยนะคะก็เป็นคันนี้นะคะชุดตัดติดเครื่องมาตัวนี้เป็นหัวเมกาตอนเดียวค่ะหัวเมกาไม่มีที่นอนนะคะติดเครื่อง Jo7E ค่ะ215สูบพร้อมเร็วเทอร์โบนะคะคันหน้าเพลาท้ายมาเป็น6น็อตนะคะเราจะใส่เป็นยาง825ขอบ16นะคะลูกค้าสำหรับคันนี้ก็ยังโสดนะคะเราจะวางเป็นคัสซีไทยราคาพร้อมใช้งานพร้อมทะเบียนนะคะคันนี้เริ่มต้นอยู่ที่ 750,000 บาทนะคะรถสภาพสวยเลยเดี๋ยวเราจะพาอัปเดตรอบๆคันให้ได้ชมกันนะคะสีของคันนี้ค่ะมาจากญี่ปุ่นเป็นสีขาวคาดเขียวนะคะไม่มีโครเมียมนะคะติดรถมาแต่หัวถือว่าสภาพสวยมากนะคะสดมากเลยค่ะไปค่ะเราไปดูภายในคอนโซลกันก่อนเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ชุดตัดติดเครื่องนะคะอุปกรณ์พวกถังน้ำมันนะคะ ก็จะยัดใส่นะคะพวก ขากระจกอะไรนะคะก็จะยัดใส่ภายในหัวเก๋งมานะคะตามนี้เลยค่ะ หัวเก๋งของคันนี้นะคะสภาพนอกมาจากญี่ปุ่นก็ประมาณนี้เลยค่ะลูกค้า ชุดตัดติดเครื่องคันนี้ถังน้ำมันมาที่100 ลิตรค่ะเป็นถังสีส้มนะคะ ข้างบนหัวเก๋งค่ะ เข็มไม้นะคะตามนี้เลย ภายในหัวเก๋งนะคะถือว่าสภาพสดเลยนะคะลูกค้าสำหรับ 7E หัวเดียวคันนี้นะคะ คันหน้าค่ะเป็น คันหน้า6น็อตนะคะตัวนี้ แหนบเดี๋ยวเรามาเสริมให้นะคะตอนประกอบเป็นคัสซีอีกเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะวางเป็นคัสซีไทยนะคะลูกค้าเส้นใหม่เนาะไม่ใช่ต่อมาจากตัวเดิมที่ติดกับเครื่องมานะคะตัวนี้คือไม่ได้ใช้เนาะเราจะวางเป็นคัสซีเส้นใหม่นะคะลูกค้า เครื่องตัวนี้ค่ะเป็นเครื่อง 7E นะคะสภาพเครื่องจากญี่ปุ่นค่ะถือว่าสวยเลยนะคะ สีแดงแจ๊ดเลยค่ะตัวนี้ ข้างหลังหัวเก๋งนะคะตัวนี้ เดี๋ยวพาไปดูคอนโซลอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะตัวนี้นะคะ เมกาซีรีส์500นะคะคันนี้หัวตอนเดียวเครื่อง 7E ค่ะ คอนโซลหน้านะคะถือว่าสวยเลยนะคะลูกค้า สะอาดดีนะคะตัวนี้ พวกกระจกนะคะขากระจกก็จะยัดใส่พวกบังโคลนพวกอะไรนะคะยัดใส่ตัวรับแหนบตัวอะไรโช้ค ใส่มานะคะรอประกอบนะคะคันนี้ เพิ่งลงถึงอู่นะคะคันนี้เป็นเครื่อง 7E ชุดตัดมานะคะ เราจะมาวางเป็นคัสซีไทยนะคะ ลูกค้ายังโสดค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ ถ้าใครมองหาอยากได้ราคาย่อมเยาค่ะ คันนี้เป็น 7E วางเป็นคัสซีไทยราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 750,000 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจอยากรับไปใช้งานก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ของอู่หรรษานะคะ มาเลือกสเปคกระบะสั่งสีสั่งลายได้เลยนะคะคันนี้นะคะก็พร้อมใช้งานคันนี้ก็ประมาณ 1 เดือนนะคะ ถ้าชอบก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะกดแชร์ให้อู่หรรษาได้นะคะทั้ง 3 ช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube แฟนเพจหรือว่า Facebook นะคะ ก็ติดตามได้นะคะ ทั้ง 3 ช่องทางอู่หรรษาค่ะ ถ้ามีรถใหม่นะคะ มาลงใหม่ๆ เป็นรุ่นที่ลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านต้องการอยากรับไปไว้ใช้งาน ก็จะได้เลือกรับชมก่อนใครนะคะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ